เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรคะ
ก็เราตั้งชื่อว่ารัตนจันทร์ครับก็คืออันเนี้ยรัตนจันทร์เนี่ยมันมาจากนามสกุลของคุณพ่อกับคุณแม่ คือบ้านเนี่ยนามสกุลเขาคือจันลา
อ๋อ
จันลาก็คือลาวเวียงจันทร์มาหมายถึงคนลาว ก็คือบ้านของคุณพ่อบ้านหลังเนี้ยคือคนลาวที่อพยพมาเขานามสกุลจันลา
ค่ะ
ส่วนอันนี้รัตนะก็คือแม่เขาก็เป็นคนนงละคร ตำบลนงละครก็จะเป็นแบบเชื้อสายคนจีนเขาชื่อเขานามสกุลรัตนสุนทร
อ๋อ
แล้วก็แล้วที่เป็นรัตนจันทร์เนี่ยเพราะว่าตอนที่ญาติทั้งฝั่งคุณพ่อแล้วก็ฝั่งคุณแม่เนี่ยโดยเฉพาะฝั่งคุณแม่เนี่ยพอเขารู้ว่าเราอ่ะจะทำพิพิธภัณฑ์ บ้านฝั่งคนจีนเขาทั้งหมดอ่ะเขาเลยยกของให้เราเยอะมาก
อ๋อ
ที่จะแบบว่าเอามารวมเพื่อที่ว่า
เป็นของเก่าของสะสม
ใช่ ใช่ครับเพราะว่า โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย ถ้าเป็นของคนลาวอย่างเดียวนะคนลาวเขาจะไม่ค่อยมีพวกเครื่องไห หรือว่าอะไรเหมือนคนจีนเขา
อ่า
ถ้าเป็นของฝั่งคุณทวดเนี่ย
ค่ะ
คนลาวเป็นคนอพยพมาแล้วเขาจะเน้นเกษตรเป็นหลักเนาะส่วนใหญ่ของคุณทวดเขาจะเป็นพวกมีดพร้าวด้ามอุปกรณ์เกษตร
อืมอุปกรณ์การเกษตร
ที่เขาทำเองใช่ครับหรือว่าอย่างพวกตู้ โต๊ะเครื่องแป้งเขาจะเป็นอารมณ์แบบเขาทำเอง มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอของฝั่งบ้านแม่ที่เป็นคนจีนเนี่ยเนาะสไตล์คนจีนเขาจะมีความแบบอีกแบบนึงอ่ะมันจะเป็นแบบที่เราเคยเห็นเป็นแบบตู้จีนพวกเครื่องชาจีน
ค่ะ พวกเครื่องใช้แบบของจีน
ของสะสมคนจีนมันก็จะแบบมีความแบบมันดูแล้วมันก็จะมิกกันในสังคมไทยที่เป็นแบบส่วนใหญ่ก็จีนลาวเนาะ
ค่ะ
โอเค ก็ ส่วนบ้านเดี๋ยวอันนี้พาเดินคือจะงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไม ไม่มีเขาเลยกนะ
มีราวจับข้างหนึ่ง
ราวจับข้างนึงแล้วก็ทำไมมันถึงมีข้างเดียวก็คือว่า
ค่ะ เพราะอะไรอะคะ
มันคือบ้านคนโบราณก็คือทวดเนี่ยยุคนั้นมันยังเขาใช้มาเขาอยู่เนี่ยตั้งแต่ยังไม่มีน้ำประปา
อ๋อ
แล้วห้องน้ำเขาก็คืออยู่ข้างล่าง
ค่ะ
เขาต้องหาบน้ำอ่ะขึ้นเอามาไว้ใช้เขาก็เลยจะมีหาบน้ำอยู่ทางนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกมือนึงก็จับแล้วก็หาบน้ำอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ขึ้นมา
อืม
เขาก็เลยมีไอ้ราว
ราวข้างเดียว
ผมขอโทษ จับได้เนี่ยอย่าอันตราย
เอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรได้ได้ค่ะ
ได้ครับ แต่เขาเลยจะมีราวแค่ข้างเดียว
ค่ะ
ครับ แล้วก็ เมื่อก่อนคือทวดเขาก็จะนั่งสมัยผมจำความได้คือเขาจะนั่งกินหมากอยู่ตรงระเบียงบ้านตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับส่วนอันเนี้ยแต่ว่าตอนนี้พอ มาทำพิพิธภัณฑ์ก็เลยจะห้องครัวที่ตอนที่เราไปดูอะครับที่ตอนนี้มันเป็นห้อง store อยู่อะเมื่อก่อนเขาทำครัวข้างล่างก็เลยย้ายพวกอุปกรณ์ครัวเอามาตั้งระเบียงนี้แทน
อืม โอ้ยอันนี้คืออะไรอะ
ครับ ที่เอาไว้รับเลื่อย เขาจะเอาเลื่อยวางแล้วก็แทงเลื่อยให้มันคมอยู่
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นพวกตู้กับข้าวของทวด ของเขาในตั้งแต่สมัยก่อนครับ
เป็นของสะสมของเก่า
ใช่ครับ แล้วก็ตัวข้างบนก็คือเป็นเดิมๆไม่ได้จริงเขาก็ถ้าเป็นของอันนี้คุณทวดเจ้าของบ้าน ใช่ครับอันนี้คือทวดบางแล้วก็ทวดเหรียญ ครับก็อันนี้ ผมเนี่ยนับถึงผมเนี่ยผมจะเป็นคนลาวที่อพยพมารุ่นที่6และก็คืออันนี้ผมหมูเนาะพ่อผมนาค แล้วก็ปู่ผมศักดิ์อันนี้คือเหรียญ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่าอันนี้เป็นนามสกุลเป็นยัง
ชื่อ
ชื่ออ๋อ
ผมชื่อหมูใช่อ๋อผมชื่อหมูพ่อผมชื่อนาคแล้วก็ปู่ผมชื่อศักดิ์
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ทวดผมนี่คนนี้คือเหรียญ
อ๋อ
ใช่ก็เนี่ยถัดจากผมมา4รุ่นคนนี้แล้วก็จะมีอีกคนนึงก็คือถัดจากเหรียญขึ้นไป ก็อยู่ในห้องพระ
อ๋อ
ถัดจากเหรียญขึ้นไปชื่อคำพา อันนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับชื่อคำพา แล้วก็อันนี้5ใช่ไหมแล้วก็มีอีกคนนึงพ่อคำพาชื่อลี ก็คือ วัดเดี๋ยวขับรถขึ้นไปทางเขื่อนจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งชื่อวัดวังยายฉิม วัดวังยายฉิมเนี่ยในเขาจะมีเขาเรียกว่าจดหมายผู้สร้างวัด เขาจะมีเป็นลูกเป็นเขาเรียกว่าผู้สร้างวัดคือ พ่อลีแล้วก็ลูกอีก7คน ก็คำพาคือหนึ่งในลูก7คนที่สร้างวัดวังยายฉิม
อ๋อ
แล้วก็ จะมีคนที่นามสกุลวังยายฉิมอยู่ในแถววังยายฉิมในเยอะก็คือบ้านผมเนี่ยก็คือเป็นญาติกับเขาเนี่ยตั้งแต่6รุ่นที่แล้วในนามสกุลวังยายฉิมด้วยกันแต่ว่าพอทวดผมเขาย้ายมาอยู่เนี่ยเขาเปลี่ยนนามสกุลเป็นจันลา